เมนูแรกนะฮะ appetizer ของเขาจะเป็นอิกะโซเมงนะฮะ อันถัดไปคืออุนิฮอนมากุโรมินิด้งนะครับ อันถัดไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นมาไดคำถัดไปนะครับก็คือโฮตาเตะ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะที่เรารีวิวอาหารละเอียดยิบเหมือนคนดูได้มากินเองเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ร้าน Hotaru นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามาทำเป็นโอมากาเสะแล้วเปิดสาขาใหม่อยู่ตรงวัชรพลนะฮะถ้าขับรถพิกัดมาตามใต้คลิปนะฮะเราก็เลี้ยวเข้ามาในโลตัสนะครับร้านก็จะอยู่ในนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะได้มาลองโอมากาเสะคอร์สละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นวันที่ร้านเชิญเรามาลอง test เมนูตรงนี้ดูนะฮะอ่ะก็เหมือนเป็นคลิปสปอนเซอร์นั่นเองแต่ว่าทุกคลิปจะเหมือนกันก็คือเราจะบรรยายว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับสไตล์การปรุงของเชฟเป็นยังไงมีเมนูอะไรบ้างเรามาลองดูกันพร้อมกันเลยนะฮะพามาดูบรรยากาศการตกแต่งร้านก่อนนะฮะจานช้อนส้อมที่นี่อันนี้จะเป็นผ้าเช็ดนิ้วนะครับแล้วก็มีทิชชู่ตรงนี้ด้วยเมนูแรกนะฮะ appetizer ของเขาจะเป็นอิกะโซเมงนะฮะก็คือเป็นปลาหมึกอาริอิกะที่เป็นหมึกหอมตรงนี้วิธีทานของเขาก็คือให้รูดไม้ออกครับเพื่อให้หมึกลงไปด้านล่างนะครับเขาจะมีการซอยเป็นแบบนี้เอาไว้ให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับดังนั้นเรากินเป็นช็อตเลยแล้วกันนะ มีความหนึบและหนักของอีกะนะครับมีความให้เคี้ยวนานนิดหนึ่งตรงรอบๆนะมีความเป็นเมือกเมือกเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยตัวน้ำโซมิงของเขาเนี่ยก็เคลือบมาโดยรอบรสชาติเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นปานกลางรสชาติจะเป็นเค็มอ่อนๆตัดด้วยหวานตอนกลางนิดหนึ่งนี่หลังจากนั้นนะครับพอผ่าน appetizer ไปเชฟก็จะมาเอาปลาที่เตรียมไว้นะครับมาเตรียมตรงนี้ คำนี้คำแรกที่มาเสิร์ฟนะฮะจะเป็นซูซูกิอุเมะนะฮะซูซูกิก็จะเป็นปลาที่เขาให้ชิ้นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวข้าวเนี่ยก็จะมีสีน้ำตาลนิดนึงข้างบนเนี่ยจะเป็นซอสอุเมะก็คือซอสบ๊วยก่อนที่เราจะหยิบทานเนี่ยจริงๆปกติเราจะสามารถใช้ตะเกียบก็ได้ไม่ว่ากันแต่ว่าร้านโอมากาเสะเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นนิ้วนะครับใช้เป็นมือในการทานไปเลยนะครับหยิบขึ้นมานะฮะอุ่นๆอยู่นะฮะเพราะว่าเชฟเพิ่งใช้ torch ในการ burn มาเมื่อสักครู่เลย ปลานุ่มไปเลยพอสัมผัสแรกเนี่ยเมื่อกี้เราพยายามเอาเข้าปุ๊บแล้วก็พลิกตัวปลาลงก่อนใช่ไหมตัวซอสสัมผัสแรกเนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวกับเค็มขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็กลิ่นบ๊วยค่อยๆตีมาแล้วในลำดับที่สองพอกินเข้าไปปุ๊บเอาฟันกัดผ่านปลาไปเนี่ยนุ่มละลายไปเลยนะครับแต่เอาฟันกัดนิดนึงก็จะค่อยๆแตกกระจายไปตัวข้าวเรียงเม็ดสวยดีนะฮะข้าวไม่แตกนะครับเพราะว่าเราใช้มือด้วยแหละมันก็เลยหยิบง่ายพอเคี้ยวไปเรื่อยๆเนี่ยความสัมผัสความเข้มข้นของรสชาติข้าวกับรสชาติปลาขึ้นมารสชาติค่อนข้างจัดนะครับ อันถัดไปนะฮะนี่ก็จะเป็นมาไดมาไดนี้เชฟจะเอาน้ำร้อนมาลวกนิดหนึ่งนะฮะเพื่อสะดุ้งแล้วเสร็จแล้วก็จะเอา torch มา burn อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ทาซอสของเขาลักษณะของซูชิที่นี่ก็คือจะชิ้นใหญ่แบบนี้นะฮะปลาท่วมข้าวเลยกลิ่นหอมมากเอกลักษณ์ของมาได burn เลย สัมผัสเป็นนุ่มเด้งมากเลยพอมันลงไปโดนลิ้นเนี่ยกลิ่นซอสเนี่ยมันเสริมความหอมของปลาขึ้นมาหลังจากนั้นพอกัดแล้วไปเนี่ยมันจะเป็นความนุ่มความมันเนี่ยแตกกระจายแผ่ซ่านออกมาประมาณนึงแต่มาไดมันจะมีความเด้งกว่าซูซูกินิดนึงหลังจากนั้นพอเคี้ยวไปเรื่อยๆเนี่ยข้าวรสชาติเข้มข้นนะครับพอข้าวรสชาติเข้มข้นเนี่ยพอสัมผัสครึ่งคำแรกผ่านความปลาไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นจะเป็นสัมผัสข้าวที่รสชาติจัดขึ้นมาถัดมานี้ก็จะเป็นฮามาจินะครับนี่นะครับหอมอันนี้กลิ่นหอมจะเป็นกลิ่นที่หนักขึ้น ความมันใกล้เคียงกับมาไดกลิ่นหอมจะเป็นคนละโทนอันนี้น่าจะมีการ aging มาก่อนนิดนึงเพราะว่าความเปรี้ยวที่ปกติมันจะติดตัวมากับฮามาจิเนี่ยลดลงไปแทบไม่มีเลยเป็นสัมผัสที่นุ่มความมันกลิ่นหอมมันของฮามาจิเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่มันจะมีความนวลๆขึ้นมา คำถัดไปอันนี้จะเป็นแซลมอนไซเกียวมิโซะนะครับก็จะเป็นแซลมอนหั่นชิ้นหนาๆแบบนี้นะฮะ burn มานิดนึงแล้วก็ top ด้านบนด้วยซอสมิโซะ เรียงมาแต่ละคำเนี่ยซูชิที่เนี่ยจะเน้นรสชาติของซูชิและซอสที่เข้มข้นแต่ลักษณะการปรุงแต่งเขาอะมันจะไม่เยอะเกินไปคือมันจะไม่ได้ฟิวชั่นจ๋าอย่างอันเนี้ยตัวซอสจะมีความหนักขึ้นลักษณะเนี่ยมีความสากลิ้นขึ้นมานิดนึงและเป็นความหวานนำขึ้นมาแล้วก็อมเค็มนิดนึงแล้วแซลมอนเนี่ยคือการที่ burn ไม่ได้เยอะเกินไปมันทำให้แซลมอนตรงนั้นนะไม่ได้ละลายแล้วไม่ได้เละคือแซลมอนเวลาถ้าสมมติเอา torch burn ถ้ามันเยอะเกินไปมันจะละลายแล้วก็เละหายไปเลยแต่ว่าเนี้ยมันจะมีส่วนหนึ่งด้านล่างให้เคี้ยวด้วยเล็กน้อยตลกตัวเองมากเลยนะเมนูถัดไปอันนี้คือชวันมูชิอิคุระนะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาจะมียูสุด้วยนิดนึงเพราะว่าตอนเปิดฝาออกมาครั้งแรกเนี่ยกลิ่นยูสุตีขึ้นมาเลยบางคนบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันปิดฝาอยู่ไม่ใช่เหรอชีวิตเราเหมือนวน loop มากเลยครับเพราะว่าเปิดฝารอบแรกถ่ายภาพนิ่งครับเปิดฝารอบที่สองถ่าย story IG ครับเปิดฝารอบที่สามถ่าย TikTok ครับและเปิดฝารอบนี้ตาย YouTube แล้วโอเคนี่ชวันมูชิของเขาดึงๆมากนะฮะมีผิวยูสุตรงนี้ด้วยที่เป็นสีเหลืองๆเล็กน้อยนะครับเขาจะมาเสิร์ฟพร้อมกับช้อนไม้แบบนี้ความเด้งมากฮะ มีความเบาในเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยพอคือผิวด้านนอกเนี่ยมีความเด้งนะแต่พอเอาลิ้นดุนเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะแตกกระจายแล้วก็ละลายหายไปในปากแล้วได้ความสัมผัสอมเปรี้ยวกับเค็มของอิคุระขึ้นมาด้วยอิคุระไม่ได้เค็มจัดอย่างเดียวแต่ตัวชามันมูชิเนี่ยเขามีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วก็มีความกลิ่นของยูสุยูสุมาแค่กลิ่นอย่างเดียวนะครับหลักๆเนี่ยแม้กระทั่งชามันมูชิเนี่ยเขาก็ทำออกมาที่รสชาติเนี่ยค่อนข้างออกไปทางกลางค่อนข้างเข้มคือเป็นรสชาติที่ทุกคำจะมีรสชาติที่ชัดของเขาเองโดยที่ไม่ต้องพยายามจับสังเกตอะไรมากดังนั้นเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่สมมตินะอยากเปิดโลกโอมากาเสะครั้งแรกๆสำหรับการกินเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นที่หนึ่งที่รสชาติเรียกได้ว่าเข้าถึงง่ายนะฮะ คำถัดไปนะครับก็คือโฮตาเตะอันนี้โฮตาเตะเชฟบอกว่านำเข้ามาจากฮอกไกโดนะครับมีการเอา torch burn ด้วยนิดนึง หอมกลิ่นการ burn ของโฮตาเตะหอมขึ้นมาชัดมากเลย สัมผัสผิวนอกมีความตึงเต่งแล้วพอเอาฟันกัดเข้าไปเนี่ยผ่านเข้าไปเลยเจอความนุ่มรสชาติเนี่ยความหวานนวลของโฮตาเตะที่เป็นความหวานธรรมชาติของเขาเนี่ยขึ้นมาชัดมากและมีความด้านผสมขึ้นมาด้วยนิดนึงมีรสชาติด้านๆนิดหน่อยนะฮะ เชฟบอกว่าตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะ ถ้าสมมติใครรู้สึกว่ามีวี่แววจะไม่อิ่มนะทุกๆคำของซูชิสามารถขอข้าวเพิ่มได้นะครับ สามารถเพิ่มข้าวลดข้าวได้คำต่อมานะฮะ อันนี้ก็คืออากาเอบินะครับ เขาจะมีหัวกุ้งตรงนี้ที่ไปทอดมาด้วย เขาบอกว่ากินได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเอาตรงนี้ก่อนเลยกัน หอม หอมการทอดแหละ กรอบกลมกล่วมเลยนะฮะ เป็นความกรอบแบบบางๆ ด้านนอกเนี่ยไม่ได้อมน้ำมันพอเคี้ยวเข้าไปเรื่อยๆความมันจะค่อยๆแทรกกระจายออกมานะฮะ รสชาติเขาจะเป็นเค็มอ่อนๆ อ่ะ นี่ฮะ อืม ตัวกุ้งของเขามีความกรอบและเด้งมาก สัมผัสของซอสเขาเนี่ยจะมีความหอมขึ้นมาแล้วก็นวลๆขึ้นมา อันนี้ความวาซาบิจะช่วยเสริมขึ้นมาให้มันมีลักษณะเด่นที่ชัดมากกว่าคำอื่นด้วย กุ้งกรอบมากมีความหวาน เป็นความหวานปกติของกุ้งอากาเอบิแบบนี้ที่ขึ้นมาชัดเจน เออเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขา คำต่อไปอันนี้คืออาคาไกนะครับ หรือหอยแครงญี่ปุ่นนั่นเอง อันนี้เมื่อกี้เชฟบอกว่าเขาออกเสียงว่าอาคาอากาไงนะครับ จี เอ ไอ สัมผัสเนี่ยพอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นความกรึบด้านนอกแล้วตรงมันจะเป็นนุ่มหายไปเลยตรงกลางที่ไม่มีความหนึบคือปกติเนี่ยบางที่เนี่ยเวลาเรากินเอ่ออาคาไงสดมันจะมีความหนึบอยู่ตรงกลางบ้าง แต่ว่าเนี้ยมันกรอบแล้วก็ขาดเลยนะฮะแล้วก็กลิ่นที่เป็นกลิ่นของหอยแครงที่ปกติมันเป็นเอกลักษณ์เนี่ยอันนี้คือกลิ่นตรงนี้เบา ถัดไปจะเป็นอุนางินะครับ อุนางิเนี่ยจะเป็นปลาไหลน้ำจืดนะครับ แล้วก็ให้มาเป็นชิ้นที่ค่อนข้างหนาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็โรยด้วยงา ก็ชิ้นใหญ่เต็มที่เลยฮะ ความอุ่นๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เชฟ burn เป็นอุนางิที่เด้งนุ่มและมันนะครับ ความมันขึ้นมา แล้วก็ส่วนที่เป็นเสี้ยนมีน้อยมาก แทบไม่เจอส่วนเป็นเสี้ยนเลย ส่วนหนังกับเนื้อก็รวมกันเป็นเป็นอันเดียวกัน คือแยกไม่ออกเลย เป็นอุนางิที่ใช้ได้เลยนะ รสชาติของซอสจะเป็นหวานขึ้นมานำแล้วก็ตัดด้วยเค็มนิดนึง ซอสค่อนข้างหนัก แต่ว่าไม่ได้หนักเยอะเกินไปจนมันกลบสัมผัสและกลิ่นหอมของอุนางิ อันถัดไปคืออุนิฮอนมากุโรมินิด้งนะครับเขาก็จะใช้เป็นข้าวตัวเดียวกันแล้วตัวฮอนมากุโรเขาจะใช้เป็นส่วนอากามิที่เป็นส่วนเนื้อแดง แล้วก็จะเป็นส่วนโอโทโร่ที่เป็นส่วนที่มีมันสุดผสมกันเข้ามาแบบนี้ แล้วก็อุนินะฮะเมื่อกี้ดูจากกล่องน่าเป็นบาฟุนอุนินะครับแล้วก็ top ด้วยวาซาบิขึ้นมานิดนึงแปะด้วยทองคำเปลวคำนี้เป็นอะไรที่สวยงามมากๆ คือถ้าสมมติมากินอันนี้นะแล้วเจอจานนี้เราไม่ได้ถ่ายรูปต้องมีตบกับแฟนกันแน่ๆเลยนะฮะ นะครับกินสามองค์ประกอบเลยให้ครบ โดยรวมความนุ่มของปลาขึ้นมาชัดเจนแล้วก็รสชาติจะเป็นความเปรี้ยวนำขึ้นมาแล้วก็ตัดด้วยเค็มเล็กน้อยตัวอูนิเนี่ยเป็นสิ่งที่เสริมความครีมแล้วก็ความหอมหวานตอนท้ายขึ้นมา คือตัวอูนิในจานนี้ทำหน้าที่ของมันได้ดีคือมันมาเสริมความหวานและหอมที่เป็นเอกลักษณ์ถึงแม้จะกินเข้าไปตอนแรกแต่รสชาติและสัมผัสของมันก็มาตอนท้ายๆนะครับโดยรวมคือทำหน้าที่ของมันได้ดีหน้าที่ของมันคือเสริมรสชาติและกลิ่นสัมผัสของด้งจานนี้ ไม่มีความขมและด้านโดยรวมหอมหอมหวนขึ้นมาในปากถัดมานี้จะเป็นคำเปียวมากินะฮะเขาบอกว่ามันคือน้ำเต้าเชื่อมนะครับมาลองดู หลายรสชาติขึ้นมานะครบทุกรสเลยคือนี้เรียงลำดับยากมากว่ารสชาติไหนมาก่อนคือตรงกลางจะเป็นความสบๆเบาๆนิดนึงเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่จะกลืนไปกับข้าวเพราะว่าเคี้ยวขาดง่าย พอมันเหมือนจะหวานขึ้นมาก่อนมันก็เป็นเปรี้ยวแทรกพอจะสัมผัสเปรี้ยวได้มันก็จะเป็นความเค็มขึ้นมาดังนั้นเนี่ยความสัมผัสมันวนกันไปวนกันมาแบบนี้ในปากกลิ่นวาซาบิขึ้นมาตอนกลางๆนิดนึงวาซาบินี้เราสามารถขอเขาเพิ่มหรือลดได้นะฮะในแต่ในแต่ละคำอ่าอันนี้ต่อไปจะเป็นซุปนะฮะเขาจะให้ชิมก่อนก่อนที่เราจะ ลองบีบมะนาวลงไปนะครับเขาจะเสิร์ฟช้อนมาด้วยนี่แล้วก็จะมีเส้นมาด้วยนะฮะ อุณหภูมิอุ่นๆไม่ได้ร้อนมากซุปจะเป็นความกลมกล่อมมีความหวานมันจะเป็นความหวานน้ำต้มหลายๆอย่างขึ้นมาแล้วก็มีกลิ่นของยูสุขึ้นมาด้วยนิดนึงสัมผัสจากเห็นได้จากผิวของเขานะครับแต่รสชาติมันจะไม่ได้มีรสเปรี้ยวของยูสุใดๆขึ้นมาเลยแล้วก็เดี๋ยวจะลองบีบเข้าไปเพื่อลองสัมผัสรสชาติเพิ่มไม่ต้องเยอะ แต่เราพอเราบีบไม่เยอะเนี่ยความเปรี้ยวไม่ได้ขึ้นมาเยอะจะมีกลิ่นมะนาวเพิ่มขึ้นมาด้วยอีกนิดนึงการกินซุปเนี่ยมันก็เป็นการเคลียร์ให้เกิดความคล่องคอมากขึ้นจากทุกรสชาติในปากที่เรากินเข้าไปแล้วก็อันสุดท้ายนะครับตามธรรมเนียมของโอมากาเสะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเค้กไข่หวาน เป็นความฟูๆแบบนี้เลยลักษณะของเนื้อเค้กตรงนี้นุ่มฉ่ำเท่าๆกันเอ่อเป็นอารมณ์ฟองน้ำฟองน้ำนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะมีความเป็นขอบนิดนึงแต่กลิ่นหอมนวลขึ้นมา โดยรวมแล้วนะฮะถ้าจะสรุปกับคอร์สนี้นะครับเก้าเก้าเก้าบวกบวกสำหรับร้าน Hotaru เนี่ยก็จะเป็นโอมากาเสะฉบับเริ่มต้นสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เคยกินโอมากาเสะมาก่อนหรือว่าอยากลองแบบนี้นะฮะก็จะเป็นรสชาติที่เข้าถึงง่ายถ้าสมมติว่าเราลองครั้งแรกไปลองแบบไซส์ หกพัน เจ็ดพัน แบบนั้นเลยคือรสชาติบางอย่างมันซับซ้อนแล้วก็มีจุดที่เข้าถึงยากมาลองแบบนี้ดูก่อนก็ได้ก็จะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบใช่ไหมลักษณะด้วยของราคาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ต่างกับการที่มาทานเป็น à la carte มากเท่าไหร่นะครับอาจจะอ๋อแล้วก็วัตถุดิบแต่ละอย่างคือเราก็ได้กินของที่ดีเลยอย่างอูนินะฮะก็จะเป็นเป็นบาฟุนเลยที่เรียงแบบไม่ใช่บาระมานะครับก็เป็น การเรียงแบบตรงมา ดังนั้นเนี่ยตัวรสชาติของเขาเขาก็เลือกแบบไม่ได้ขมไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราสามารถมานั่งดูเชฟสัมผัส feel แบบโอมากาเสะได้ แล้วก็มากินเป็นสดในแต่ละคำที่เขาปั้นไว้ไม่ได้ปั้นมาแบบทีเดียวแล้วก็มาเสิร์ฟเป็น à la carte นะฮะก็เป็นพิจารณาตัวเลือกนะฮะถ้าสมมติใครตามมากินแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์แชร์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะฮะเป็น another comment ให้คนดูมาพิจารณาก่อนที่จะมาทานได้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนโอ๊คกับเมย์นะครับตอนนี้เราสองคนทำโปรแกรมลดน้ำหนักมา เจ็ด ปีแล้วนะฮะมีประสบการณ์ตรงนี้ออกแบบโปรแกรมเฉพาะบุคคลที่เราไม่ได้ใช้ยาเลยไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย ทักมาคุยกับน้องเมย์ได้ที่ LINE เมโลโมเม M E L O M O M A Y ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ค่าในการคุยทั้งหมดไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดต้องมาออกแบบโปรแกรมก่อนว่าไลฟ์สไตล์เป็นไงชอบไม่ชอบยังไงนะฮะแล้วก็มาตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ไลฟ์สไตล์ตอนที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตในโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ